คุณครูอภินันท์นั้นได้เปิดช่องนะครับ YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผมนักเรียนเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะครับผมตั้งแต่หนังสือ New Say Hello นะครับหนังสือ Access นะครับ New Say Hello นะครับหนังสือ Access นะครับ
หนังสือ Smile 5นะครับวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .5 ทั่วประเทศนะครับ คุณครูนำมาสอนให้ถึงหน้า 24 แล้วนะครับนะในส่วนที่เป็น workbook หรือว่าเป็นแบบฝึกหัดนั่นเองหรือสมุดงานนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องเลยครับ นั่นก็คือหัวเรื่อง healthy habit นะครับ habit แปลว่าอุปนิสัยหรือแปลว่าพฤติกรรมนะครับนะ healthy ที่ทำให้ สุขภาพดีนะครับคุณครูก็เลยแปลว่าพฤติกรรมที่ทำให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ คำสั่งก็คือ listen ให้ฟังนะครับ and และ point ให้ชี้นะครับ ดังนั้นมีคลิปเสียง เราก็ฟังนะครับนะคลิปเสียงนั้นคุณครูก็นำมาเขียนให้แล้วนะครับ ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาพูดว่า some children are doing exercise นะครับ ลองฟังคลิปเสียงดูก่อนนะครับผม
Practice Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 1. Listen and point.
1. Some children are doing exercise. 2. Some children are not feeling well. 3. There are three children in the swimming pool. 4. Some children are eating.
โอเคนะครับคลิปเสียงจบไปแล้วมาแปลกันเลยนะครับผม Some children นะครับ children เป็นพหูพจน์นะครับผม some ใช้ในประโยคบอกเล่านะครับ แปลว่าบ้าง ดังนั้นกริยา verb to be ก็ต้องเป็น are นะครับ verb to be บวก verb ing นะครับผมเป็น present continuous tense นะครับ เด็กเด็กบางคนนะครับผม are doing exercise นะครับกำลังออกกำลังกายนั่นเองนะครับ Some children นะครับ เด็กๆบางคน are not feeling are not เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ไม่ได้ feeling รู้สึกนะครับ well ดี ไม่ได้รู้สึกดีในที่นี้แปลว่า เด็กๆบางคนรู้สึกไม่สบายนะครับนะต้องแปลว่าอย่างนั้นนะครับนะคำว่าไม่ได้รู้สึกดีเนี่ยแปลว่ารู้สึกไม่สบายนะครับผม นะเราแปลเสียใหม่นะครับ are not feeling well นะครับ แปลว่ารู้สึกไม่สบาย There are แปลว่ามีนะครับ ตามมาด้วยคำนามพหูพจน์ children เป็นพหูพจน์นะครับ three children นะครับ มีเด็กๆ3คน in the swimming pool นะครับ in the swimming pool ในสระว่ายน้ำนะครับ Some children เด็กๆบางคนนั้น are eating นะครับ eating ไม่ต้องใส่คำนามก็ได้นะครับนะคือกำลังรับประทาน คุณครูก็เขียนว่ากำลังรับประทานอาหารก็แล้วกันนะครับ ถึงแม้จะไม่มีคำว่า are eating breakfast are eating lunch หรือ are eating dinner โอเคนะครับ แล้วนักเรียนก็ไปจับคู่กับภาพนะครับนะ ไปต่อนะครับก็บอกว่า look at the picture นะครับ ให้ดูรูปภาพอีกทีหนึ่งนะครับ then และแล้วให้ complete ให้ทำนะครับ sentences ประโยคนะครับ หลาย ๆ ประโยคต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ คือเขาให้คำว่า doctor นะครับ ซึ่งแปลว่าคุณหมอให้คำว่า eating นะครับ แปลว่าการกิน ให้คำว่า exercise แปลว่าออกกำลังกาย และให้คำว่า swimming pool นะครับ แปลว่าสระว่ายน้ำเราก็นำมาเติมนะครับ คุณครูนำมาเติมและแปลให้ดังนี้นะครับ Three children นะครับ เด็กๆสามคนนั้น are doing exercise กำลังออกกำลังกาย นักเรียนบางคนอาจจะงงว่า exercise น่าจะใช้เป็น are exercising ได้ไหมเขาไม่นิยมใช้นะครับนะเขาให้ใช้ do นำหน้านะครับนะก็เลยกลายเป็น are doing exercise เอาเป็นว่าที่ใช้แบบนี้เพราะภาษาหลักภาษาเขานิยมใช้อย่างนี้นะครับผม Five children นะครับ เด็กๆ5คนนั้น are at นะครับ are แปลว่าอยู่นะครับ ตรงนี้เพราะไม่มีคำกริยาเติม ing are แปลว่าอยู่นะครับ at แปลว่าที่ the swimming pool ที่สระว่ายน้ำ Four children นะครับ เด็กๆ4คน are eating นะครับกำลังรับประทาน The doctor นะครับ คุณหมอหรือนายแพทย์นั้น is talking นะครับกำลังคุยกำลังพูด to ต่อ a boy ต่อเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ก็คือกำลังพูดกับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ดังนั้นเวลาแปลเป็นไทยนะครับ ไม่แปลเหมือนกับที่คุณครูแปลให้ทีละศัพท์นะครับนะนักเรียนมาอ่านคำแปลข้างล่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะ ถ้าเกิดนักเรียนฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับ สามารถที่จะหยุดคลิปนะครับ แล้วก็ฟังหลาย ๆ รอบได้นะครับนะ เป็นอันว่าจบหน้า 24
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.